สวัสดีครับ พบกับ BB Channel นะครับ กับบรรยากาศวันเสาร์ตอนสายๆนะครับ แดดจ้านะครับวันนี้ อากาศร้อนนะครับ แต่ก็ ถ้าอยู่ในร่มนี้จะเย็นๆนะครับ เดี๋ยวก็วันนี้ก็จะมา ให้อาหารไก่เฉยๆนะครับ ก็มาดูว่าไก่ของเรามีกี่ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวขอเอาอาหารให้กันนะครับ เป็นข้าวโพดบดนะครับข้าวโพด ละเอียด มานะ เร็ว มาสู้ออกเร็ว <laughs> มาสู้ออก ไป หมามากันไหม มาสู้ออกไป มาสู้ไปไปหุ้นไปไป มาเร็ว มังมีสีสุกมาลูกมังหลานมาเร็ว มาแล้วครับ ตอนแรกก็กะว่าจะเลี้ยงแค่2ตัว <laughs> เอาไปเอามา ตอนนี้เป็น10ตัวแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับถ้าเขาฟักไข่หรือออกลูกออกมาก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เอาสัก เอาละ50 100ก็เลี้ยงหมดแล้วครับ แต่ไม่ขายนะครับ ไม่ขายถ้าใครอยากได้ก็มาเอาลูกไปเลี้ยงได้นะครับ นี่ครับก็มาอัปเดต ลูกไก่แล้วก็ไก่แจ้ของเรานะครับ ตอนนี้ก็10ตัว ไม่มีเพียงแค่ไก่นะครับนกนะครับนกกระจอกนก เขานกพิราบนะฮะ ก็มากินด้วยนะครับแต่ผมต้องไปแอบก่อนนะ นะครับก็คลิปก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาอัปเดตไก่แจ้ของเรานะครับว่ามีกี่ตัวแล้วนะครับ นับจากนู่นถึงนี่ก็10ตัวแล้วนะครับต่อไปก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงมีเท่าไหร่ก็เลี้ยงหมดนะครับ แต่ไม่ได้ขายไม่กินนะครับ ใครอยากเอาไปเลี้ยงก็มารับได้ฟรีนะครับ ไปแล้วไปนู่น <laughs> เอาละครับคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ BB Channel นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม